ผมก็จะพามาเรียนรู้สำหรับอุปกรณ์บลูทูธครับผมว่ามีอะไรบ้างในตู้หนึ่งใบเนี่ยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างในตู้ครับทำไมหลายที่แพงหลายที่ถูกครับอุปกรณ์ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกรดที่ผมอยากแนะนำครับผมครับไปมาเรียนรู้กันครับว่าในนี้มีอะไรบ้างครับผมครับผมยกตัวอย่างมาหนึ่งบอร์ดนะครับนี่หนึ่งบอร์ดของบลูทูธเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะครับผมครับเนี่ยตัวนี้ก็ราคาพันนิดๆครับผมครับดูครับอุปกรณ์ก็ถือว่ามีหลายอย่าง ทีนี้ผมจะมาจับดูว่าอุปกรณ์แต่ละตัวมันมีมันคืออะไรบ้างอย่างตัวแรกครับตัวเนี้ย เขาเรียกว่าสวิตช์ปิดเปิด สวิตช์ปิดเปิดนี่ครับนี่คือเขาเรียกว่าสวิตช์ปิดเปิดครับผมครับ สวิตช์ปิดเปิดทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่เปิดแบตเตอรี่เข้าไปในระบบเครื่องของเราเองครับเอาง่ายๆคือเปิดไฟเข้าระบบเครื่องเรานั่นเองครับแล้วก็สวิตช์ก็มีหลายแบบนะครับนี่ครับนี่เขาก็เรียกว่าสวิตช์ครับผมครับนี่เขาก็เรียกว่าสวิตช์เหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่าสวิตช์เหมือนกันเห็นไหมครับสวิตช์ก็มีหลายแบบครับผมครับสำหรับตัวบลูทูธตัวปิดเปิดเข้าบอร์ดไฟแล้วนั่นเองครับจากสวิตช์แล้วอะไรต่อครับผมครับอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าขั้วเสียบแบตครับตัวนี้เป็นขั้วอันตรายครับทำไมเขาปิดไว้ครับผมครับเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบเอาแก๊กอะไรไปแหย่ครับอันเนี้ย เนี่ยจุดตัวเนี้ยถ้าจุดเนี้ยถ้าชนกันเนี่ย แตกตึ้มเลยนะครับผมครับแตกตึ้มอยู่หัวแก๊กเลยนะครับผมครับต่อมาครับสวิตช์อีกสวิตช์เล็กเนี่ยเขาเรียกว่าสวิตช์อะไรครับผมครับตัวเนี้ยก็เป็นสวิตช์เช็คแบตเอาง่ายๆกดลง ไฟวิ่งมาตัวนี้ครับผมครับกดขึ้นคือไฟวิ่งไปครับสวิตช์ตรงเนี้ยก็อยู่ตัวแค่นี้ครับผมครับนี่ สวิตช์ก็จะมีหลายแบบอย่างอันเนี้ย กดติดปล่อยดับ กดลงเนี่ยคือระบบติดคือเช็คไฟตัวเนี้ยปล่อยก็คือดับนั่นเองครับเนี่ยสวิตช์หลายแบบแต่สวิตช์ตัวเนี้ยคือเปิดแล้วติดเลยครับผมครับเนี่ยสวิตช์มีหลายแบบอันนี้เขาเรียกว่าสวิตช์สวิตช์สวิตช์เช็คแบตแล้วไฟเนี่ยหลายคนรู้ไหมว่าคืออะไรครับผมครับนี่ครับไฟนี้เขาก็มีวงจรนะครับ นี่ครับ วงจรเช็คแบตเตอรี่เห็นไหมครับเนี่ยตัวเล็กแค่นี้ครับวงจรเช็คแบตเตอรี่ทำมาที่อะไรครับเช็คว่าไฟเราเหลือเท่าไหร่นั่นเองครับเนี่ยครับทุกอย่าง ในบอร์ดนี้มีครบทุกอย่างแล้วก็ตัวเนี้ยจะมีหลายแบบนะครับผมครับจะเป็นแบบแบบนี้ก็มีครับแบบดิจิตอลก็มีครับเนี่ยดิจิตอลก็มีนี่ครับแบบดิจิตอลก็มีครับผมครับถือว่ามีครบทุกอย่างเหมือนกันสำหรับไฟเช็คแบตครับผมครับต่อมาในนี้มีอะไรอีกครับผมหัวแก๊กนี่ครับแก๊ก in แก๊ก out เห็นไหมครับนี่แก๊ก in out นี่ครับมีมีขายครับผมครับเห็นไหมครับแก๊ก in out คืออะไรครับสัญญาณที่มาจากโทรศัพท์หรือสัญญาณที่มาจากที่อื่นน่ะจะวิ่งผ่านตรงนี้ครับผมครับเพื่อเข้าไปในบอร์ดเห็นไหมครับสัญญาณมันตรงเนี้ยจะวิ่งปื๊ดเข้ามาในบอร์ดครับใครที่มีซ็อกเก็ตอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถใช้หัวอย่างเงี้ยมาเสียบได้เลยนะครับเสียบเข้าตรงเนี้ยก็สามารถเข้าบอร์ดตรงนี้ได้เลยครับสัญญาณที่จากโทรศัพท์ก็วิ่งมาเข้าตรงนี้ครับผมต่อมาอะไรอีกครับผมครับโอ้โหหลายตัวมากสำหรับในตัวเนี้ยช่อง ยู เอส บี คือเปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี นั่นเองครับผมเปิดตรงเนี้ยมันจะวิ่งมาไหนครับวิ่งมาเข้าในบอร์ดครับผมครับเห็นไหมครับเข้าในบอร์ดตรงเนี้ยคืออุปกรณ์หลายอย่าง ยู เอส บี เสียบเข้าตรงนี้ก็เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี เลยครับผมครับเห็นไหมครับบอร์ดเล็กเนี้ยอุปกรณ์ก็ถือว่าหลายอย่างครับผมครับทีนี้บอร์ด power บอร์ด power มันทำหน้าที่อะไรครับคือเป็นตัวที่ ขยายสัญญาณนะครับขยายสัญญาณออกไปหา ลำโพงของเราแล้วก็สมัยเนี้ยหรือยุคยุคนี้มันสบายมากขึ้นไหมครับ มีอะไรบอกเบส ก็ต่อไปเข้าเบสเลยครับกลางแหลมก็ต่อไปเข้าระบบซ้ายขวาเลยครับเป็นตัว สองจุดหนึ่ง ทีนี้ก็จะมีบอร์ดอีกหนึ่งประเภทครับผมก็เป็นบอร์ด สองจุดหนึ่ง เอ้ยบอร์ด สองจุดศูนย์ สองศูนย์ คืออะไรครับ สองจุดศูนย์ จะต่างกันเลยนะครับ สองจุดศูนย์ ก็คือ รวมไปเลยครับทั้งเบสทั้งกลางแหลมเนี่ยรวมเส้นกันมาเลยครับเขาเรียกว่าบอร์ด สองจุดศูนย์ ครับผมครับทีนี้การปรับเนี่ยก็ปรับไปรวมเลยครับปรับเบสก็ดังเบสไปเลยกลางก็ดังกลางด้วยครับแต่เราต้องมี C Network ในนั้นนั่นเองครับผมครับทีนี้บอร์ด power ก็ถือว่ามีหลายรุ่นนะครับผมครับหลายๆรุ่นเนี่ยจะมีบอร์ดนี้อยู่ข้างในด้วยเพื่อขับดอกเบสอย่างเดียวนะครับผมหลายๆรุ่นครับบอร์ด power ก็มีหลายตัวครับต้องพยายามดูให้ดีครับผมครับบอร์ด power แล้วต่อไปคืออะไรครับผมครับไปไปต่อกันอีกทีนี้ต่อมาจะมาคุยกันเรื่องระบบไฟครับระบบไฟเนี่ยมันก็มีหลายแบบครับผมอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ครับผมครับตัวเนี้ยผม เคยใช้ไฟสองระบบตั้งแต่สมัยเครื่องเห็นไหมตู้เล็กผมที่มี power รถยนต์ด้วยมี switching ด้วยครับผมครับเนี่ยตัวเนี้ยพัฒนาเข้ามาถึงจุดนี้ครับถือว่ามาไวมากสำหรับระบบบลูทูธครับผมครับทีนี้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวทำไฟสองระบบสองไฟสองระบบคืออะไรครับสามารถใช้แบตก็ได้แล้วก็ใช้ไฟก็ได้ตรงนี้ครับถือว่าสองรุ่นครับผมครับในตัวเดียวครับผมครับแล้วก็ตัวเนี้ยทำงานยังไงครับผมครับมาดูข้างหลังครับผมครับ อันเนี้ย ก็จะวิ่งไปเข้าบอร์ด power ของเราเนี่ยครับวิ่งวิ่งเข้าบอร์ด power ตรงนี้ครับผมครับนี่ วิ่งเข้าบอร์ด power ของเราอย่างนี้นะครับผมครับนี่ครับทีนี้อันนี้คืออะไรครับถ้าเราเอาสายล่าง นี่ครับเข้าแบตเตอรี่ แล้วก็กดมาล่างระบบแบตเตอรี่ก็ทำงานปกติแต่ถ้าเราเปิดข้างบนครับขึ้นบนปุ๊บก็เป็นระบบสองร้อยยี่สิบครับตัวเนี้ย ก็จะไปผ่าน switching อีกนะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับผมตัวนี้ครับต้องไปผ่าน switching อะไรหลายอย่างครับเพื่อจะปล่อยไฟออกไปหาตัวนี้ครับไม่ใช่ว่า ไฟสองร้อยสิบจะเข้านี่ตรงนะครับผมครับต้องผ่าน switching เนี่ยตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผมครับเนี่ยสายเนี้ยจะเข้า switching เนี่ยครับเข้าไปหนึ่งตัวเพื่อปล่อยไฟมาหาตัวนี้นั่นเองครับเห็นไหมครับขั้นตอนการทำงานก็ถือว่าเยอะพอสมควร switching ครับผมครับเห็นไหมครับอันนี้จะมานี่อันนี้อันนี้ก็จะเข้านี่มานะครับโอ้โหครับวันนี้ก็ บลูทูธครับยาวมากคลิปนี้เห็นไหมครับแค่นี้ก็สามารถใช้งานระบบไฟสองระบบได้แล้วครับผมครับทีนี้ระบบแบตมาดูระบบแบตครับวันนี้เอาแค่คร่าวๆพอนะครับเยอะมากบลูทูธระบบแบตครับผมครับ ระบบแบตก็มีอุปกรณ์หลายตัวมากครับผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมครับผมครับใครที่แบบว่าขยันครับก็เอาไปทำเอาครับผมครับถือว่าถูกมากลูกก็ห้าสิบกว่าบาทสำหรับตัวเนี้ยแบตเตอรี่ตัวเนี้ยก็ผ่านอุปกรณ์หลายอย่างไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะใช้ได้เลยครับผมครับหนึ่งละเราต้องวัดจับกลุ่มกันสมมุติว่า แบตเตอรี่มาสี่ก้อนนะครับผมครับ เราต้องวัดจับกลุ่มกันนะครับเช่นครับวัดอันเนี้ยหนึ่งโวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งโวลต์ หนึ่งโวลต์ประมาณเนี้ยเราควร หนึ่งจุดห้า ทิ้งครับแล้วก็เอาโวลต์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาอยู่ชุดเดียวกันให้ได้ครับถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยแบตเตอรี่เสื่อมไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเคยทำมาแล้วครับผมครับก็เคยวัดทีหลังๆก็มาวัดทั้งหมดนะครับผมสมัยแต่ก่อนนะครับผมครับทีนี้ต่อมาแบตเตอรี่ก็ต้องผ่านอุปกรณ์หลายอย่างเช่นอันเนี้ย บี เอ็น เอส ครับ บี เอ็น เอส คืออะไรครับ ตัวชาร์จแบตแล้วก็คุมความเสถียรของแบตเตอรี่ครับถ้าแบตมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหาเนี่ย บี เอส สั่งตัดไฟทันทีครับมีหลายตัวครับตัวเล็กตัวใหญ่มีหลายตัวมากหลายวัตต์หลายโวลต์ครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีหลายโวลต์บางคนก็สี่ก้อนหกก้อนแปดก้อนสองก้อนประมาณเนี้ย บี เอส ก็เลยมีหลายรุ่นหลายแบบครับผมครับนี่แหละคือหน้าที่ บี เอส ในการทำงานของเขาครับผมครับต่อมาครับเครื่องชาร์จแบตโอ้หลายอย่างมากชาร์จแบตก็มีหลายโวลต์นะครับอย่างอันเนี้ยตาบดี ตาบดีตาบดีตาบดี ชึบมันอยู่ตรงนี้สิบสองโวลต์อ่ะ อย่างอันเนี้ยแบตเตอรี่ชาร์จแบตสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์ก็คือแบตสี่ก้อนนะครับสี่ก้อนก็คือใช้ตัวเนี้ยใครที่ เครื่องชาร์จหายหรืออะไรหายเนี่ยแนะนำให้เปิดฝาหลังครับเพื่อดูก้อนแบตถ้าสี่ก้อนเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสักสิบสองโวลต์อันนี้ก็สามารถชาร์จได้เลยนะครับผมครับทีนี้รุ่นใหญ่ก็มีครับนี่ครับรุ่นใหญ่นี้ก็มีเห็นไหมครับตัวนี้ก็ สิบสี่โวลต์เห็นไหมครับเนี่ยรุ่นใหญ่สิบสี่โวลต์เนี่ยไม่หรอวะ สิบสี่โวลต์เหรอเนาะ สิบสี่โวลต์ก็น่าจะเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้นมาครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีหลายแบบครับผมครับแล้วแต่เราเลือกใช้ลูกใหญ่ก็มีครับเห็นไหมครับทุกส่วนมีความสำคัญมากทางด้านการใช้งานและใครที่ขี้เกียจทำครับมีขายครับผมครับอันนี้ผมอธิบายแค่น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เราอธิบายกันครับผมครับถ้าเป็นรูปแบบเนี่ยรอเรียนครับผมครับเราจะอธิบายครบทุกอย่างวันนี้ครับเห็นไหมครับถ้าใครขี้เกียจทำแบบผมว่าครับเรามีขายแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่สูงขึ้นนะครับอย่างค่าช่างก็ตกลูกละ สองถึงสามร้อย บาทก็ต้องยอมรับตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับแบตเตอรี่เราก็มีขายครับ บอร์ดประกอบอย่างเงี้ยเราก็มีขายครับผมครับอยากอธิบายนานเมื่อกี้เนี่ยบอร์ดนี้บอร์ดเดียวนะครับอธิบายอย่างนานอธิบายแบตเมื่อกี้เนี่ยก็ทำอย่างนี้ซื้ออย่างนี้ก็จบแล้วครับผมแล้วแต่ใครใช้งานครับแล้วก็เอาไปใช้งานทำยังไงครับผมครับเสียบจิ๊บเข้าไปนี้เปิดสวิตช์ขึ้น ใช้เลยครับผมครับ ลำโพง เบสกลางกลางครบจบนี่ครับอธิบายทั้งหมดซื้อสองชิ้นนี้ไปก็คือจบเลยครับผมครับใช้งานได้เลยโอเคประมาณนี้ครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับ power Bluetooth ว่ามีกี่รุ่นกี่แบบแต่ผมบอกเลยครับเต็มตู้นี้ก็ยังไม่ครบอะไรถือว่าเยอะมากครับผมโอเคครับความรู้เล็กน้อยวันนี้ครับผม